สวัสดีทุกท่านนะคะ มาพบกับปาในไลฟ์ภาคบ่ายของ YLG เช่นเคยนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ วันนี้เป็นวันเทรดก่อนวันสุดท้ายของเดือนเมษายนค่ะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของเดือนนี้แล้วนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยทองคำนะคะเขาก็มีการแกว่งตัวขึ้นค่อนข้างดีในเดือนเมษายนนะคะ แต่ว่าการปรับตัวขึ้นของทองคำก็มีแรงขายสลับออกมาเป็นระยะนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยทองคำเขากลับมาดีดได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ปัจจัยหลักๆ คือเรื่องของการประชุมเฟดที่เสร็จสิ้นลงเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ โอเค ขออนุญาตเช็คเสียงหน่อยนะคะว่าเสียงมาหรือยังคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์นะคะ สวัสดีคุณยอดนะคะ คุณเอ็ดเพชรสมบูรณ์ค่ะ คุณพลอยพลอยนะคะ คุณปิยะพงศ์คุณพรเพนนะคะ คุณขวัญเรือน ทุกท่านเลยคุณธัญธรด้วยนะคะ มีคำถามก็ทิ้งไว้ในช่วงท้ายได้นะคะเสียงมากันไหมคะ น่าจะมาเนาะ โอเค ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลา ถ้าไม่มีเสียงรบกวนพิมพ์เข้ามาในไลฟ์ให้ปาดูหน่อยนะคะ วันนี้คุณปิยะพงศ์บอกว่าลงมา หนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด แล้วเด้งขึ้นค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาดูกลยุทธ์ในช่วงท้ายนะคะว่าเราจะวางกลยุทธ์การเทรดยังไงดีนะคะ มีแรงขายสลับมาแล้วนะคะ จะดีดต่อได้หรือเปล่า จุดไหนไม่ควรหลุดนะคะ ถ้าทองคำเขาจะขึ้นต่อเนาะ โอเค มาเข้าสู่สไลด์เลยแล้วกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ ก็ วันนี้มาในหัวข้อนะคะ พาวเวลพาทองดีดนะคะ พักก่อนหรือขึ้นต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาวางกลยุทธ์กันในช่วงท้ายเนาะ อันนี้ขออ้างอิงนะคะ เป็นความเคลื่อนไหวของราคาทองคำวันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าทองคำเนี่ยค่ะ การปรับเปลี่ยนระหว่างวันนะคะ ก็เปิดมาเลยมีการปรับตัวสูงขึ้น สองร้อย บาทต่อบาททองคำนะคะสำหรับตัวทองคำเนี่ยเปิดมาขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมีการย่อลงมาเล็กน้อยเนาะ มีการปรับตัวลงสองครั้งด้วยกันค่ะ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย ณ ขณะนี้ทองคำเขาอยู่ประมาณ สองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะ แต่โดยรวมเนี่ยก็ยังถือได้ว่าปรับตัวสูงขึ้นจากราคาเมื่อวานนี้นะคะ ส่วนสปอตล่าสุดก็อยู่แถวๆประมาณ เอ่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แถวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ แถวๆโซนนี้เนาะ เรียกได้ว่ายังคงไซด์เวย์ออกด้านข้างอยู่นะคะ ก็ล่าสุดเนี่ยทองคำเขาขึ้นไปทำไฮแถวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นะคะ ในระหว่างการซื้อขายเนาะ หนึ่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ก็เรียกได้ว่าเข้าใกล้ high ของเดือนนี้ที่ทำไว้แล้วนะคะ high ของเดือนนี้เนี่ยไม่ไกลจาก หนึ่งพันแปดร้อย เลยอยู่แถวแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะห่างจาก หนึ่งพันแปดร้อย ด้วยกัน สาม เหรียญนะคะล่าสุดก็เริ่มมีการดีดขึ้นเข้าใกล้ high รอบ สอง เดือนและที่ทำไว้นะคะภาพรวมเนี่ยโมเมนตัมของราคาในเดือนนี้ยังคงค่อนข้างดีอยู่นะคะเรียกได้ว่ามีการปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องยก high ยก low ขึ้นค่ะส่วนข่าวที่เข้ามานะคะเมื่อวานนี้ขอสรุปการประชุมเฟดอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะเชื่อได้ว่าพี่แชมป์เนี่ยคงจะสรุปไปเมื่อเช้าแล้วนะคะแต่มาย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะโดยรวมแล้วเนี่ย point หลักๆเลยคือเรื่องดอกเบี้ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงค่ะเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยเฟดยังคงตรึงไว้ที่ศูนย์นะคะโดยเฟดเนี่ยประธานเฟดเจอโรมพาวเวลเนี่ยค่ะบอกว่าเศรษฐกิจยังคงห่างไกลจากเป้าหมายเงินเฟ้อนะคะการปรับตัวขึ้นของเศรษฐกิจยังไม่สมบูรณ์ยังไม่สม่ำเสมอนะคะยังคงมีความเสี่ยงดังนั้นเฟดขอดูข้อมูลเศรษฐกิจนะคะหลังจากนี้ไปว่าจะแข็งแกร่งมากน้อยเพียงไหนนะคะแล้วก็จะยั่งยืนหรือเปล่าถ้ายั่งยืนเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่จะ ค่อยๆปรับนโยบายการเงินให้เข้าสู่ภาวะปกติแต่ยังไงซะเราจะส่งสัญญาณล่วงหน้าค่ะคือประธานเฟดย้ำแบบนี้นะคะแต่ว่าณขณะนี้ค่ะตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะเริ่มพูดถึงการลด คิว อี อันนี้คือ point หลักเลยนะประธานเฟดบอกว่ายังไม่ถึงเวลาพูดเรื่องลด คิว อี หรือว่า คิว อี tapering ตรงนี้เป็นปัจจัยที่กดดันดอลลาร์ให้ร่วงลงมาค่ะจากเลเวลประมาณ เก้าสิบเอ็ด นะคะณขณะนี้ลงมาแถว เก้าสิบจุดห้า ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นปัจจัยที่ช่วยหนุนทองไว้นะคะส่วนด้าน bond yield เนี่ย bond yield สิบ ปีก็มีการปรับตัวลดลงมานะคะก็ ลดช่วงบวกลงมาอยู่แถว หนึ่งจุดหกหนึ่ง ต้นๆเท่านั้นเองนะคะหลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า bond yield ดีดไปแถวๆ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะคะ bond yield ลดช่วงบวกดอลลาร์ทิ้งตัวลงมาก็เลยหนุนให้ทองคำดีดกลับขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะโอเคนะคะก็ปัจจัยหลักๆคือเรื่อง คิว อี เลยนะคะเฟดยังคงมุมมองเชิง dovish tone นั่นนั่นเองนะคะ โอเคเรื่องเฟดเนี่ยกลับมาช่วยหนุนทองเนาะ ทำให้ตลาดคลายวิตกได้บ้างค่ะว่าพาเวลเนี่ยก็ยังไม่น่าที่จะ กลับมาคุมเข้มเร็วๆนี้นะคะส่วนอีกข่าวนึงค่ะที่เข้ามานะคะก็เป็นการแถลงนะคะของโจไบเดนค่ะโจไบเดนเนี่ยมีการแถลงนะคะในโอกาสทำงานครบร้อยวันนะคะต่อสภาคองเกรสค่ะต่อทำเนียบขาวเนาะก็มี point หลักๆด้วยกันหลายประการนะคะมีทั้งบวกทองแล้วก็ลบทองนะคะที่สลับเข้ามาในถ้อยแถลงของไบเดนเดี๋ยวขอสรุปคร่าวๆประเด็นสำคัญแล้วกันที่ไบเดนเขาพูดนะคะ ประการแรกค่ะไบเดนนะคะก็มีการโชว์แผนฟื้นฟูประเทศค่ะบอกว่า เขาเนี่ยจะพาอเมริกานะคะเดินหน้าฝ่ามรสุมโควิดค่ะโดยไบเดนเขาพูดว่าสถานการณ์ในสหรัฐนะคะกำลังกลับมาเข้าที่เข้าทางซึ่งเป็นผลจาก โครงการช่วยเหลืออย่างทั่วถึงของภาครัฐทั้งการมอบเงินเยียวยาการฉีดวัคซีนมากกว่าสองร้อยล้านเข็มภายในหนึ่งร้อยวันนะคะ อเมริกากำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้าอีกครั้งด้วยการก้าวข้ามผ่านมรสุมนะคะสู่ความเป็นไปได้อันนี้คือในแง่ของไบเดนเขาก็โชว์ว่าเศรษฐกิจของเขาค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งแล้วนะคะตรงนี้ลบทองนะคะแต่ว่ามีอีกประการหนึ่งค่ะที่สำคัญมากแล้วก็ปาอยากให้จับตาต่อไปหลังจากนี้นะคะเอ่อเป็นประเด็นเรื่องภาษีเนาะแผนภาษีค่ะโดยไบเดนเนี่ยเขาก็ย้ำว่านะคะเอ่อเขาจะขอให้บริษัทเอกชนและชาวอเมริกันที่ร่ำรวยเข้ามาร่วมแบกภาระด้านการเงินของประเทศมากขึ้นก็คือไบเดนจะเก็บภาษีคนรวยนั่นแหละค่ะอันนี้เป็นแผนที่ไบเดนเนี่ยเขาเคยพูดหาเสียงไว้ตั้งแต่ สมัยที่เขาเดินหน้าหาเสียงแล้วนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยปาเชื่อว่าทุกคนรับรู้มาพอสมควรละนะคะถามว่าวิตกไหมก็ปาเชื่อว่าในช่วงสั้นยังไงก็จะเอฟเฟกต์นะคะยังไงก็จะส่งผลกระทบนะคะปามองว่าจะเป็นปัจจัยบวกทองปัจจัยลบต่อตลาดทุนนะคะก็คือเรื่องของตลาดหุ้นนั่นแหละค่ะเพราะว่าไบเดนเนี่ยเขาเตรียมที่จะเก็บภาษีนะคะในส่วนของ Capital Gain Tax ค่ะก็คือภาษีที่ได้กำไรจากการซื้อจากการซื้อขายหุ้นนะคะซึ่งจะส่งผลกระทบกับตลาดทุนโดยตรงนะคะนอกจากนี้เขาก็พูดเปรยๆด้วยว่าอาจจะเก็บภาษีของบริษัทเอกชนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ เรียกได้ว่าคนเขาก็วิตกเนาะว่าตลาดหุ้นเนี่ยจะมีการพักฐานในช่วงสั้นหรือเปล่านะคะปะก็มองว่ามีโอกาสเหมือนกันนะคะที่จะได้รับผลกระทบในระยะสั้นแต่ระยะยาวก็ต้องมาดูอีกทีนึงนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลจะมาก หรือน้อยเพียงไหนนะคะโดยการเก็บภาษีตรงนี้เนี่ยก็จะมีการจัดเก็บภาษีเงินได้ส่วนบุคคลในอัตราสูงสุด สามสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับผู้มีรายได้มากกว่า สี่แสนล้านดอลลาร์ สี่แสนดอลลาร์ต่อปีนะคะรวมถึงจัดเก็บ Capital Gains Tax หรือว่าภาษีกำไรจากการลงทุนสำหรับผู้มีรายได้ตั้งแต่หนึ่งล้านดอลลาร์ต่อปีขึ้นไปนะคะแล้วก็จะมีการยุติการยกเว้นภาษีกำไรจากการรับมรดกด้วยรวมถึงยุติการยกเว้นภาษีอัตราดอกเบี้ยของกลุ่มผู้จัดการกองทุนนั่นเองค่ะอันนี้ปามองว่าเป็นปัจจัยบวกทองในช่วงสั้นกดดันตลาดทุนในช่วงสั้นนะคะ โอเคสิ่งที่ ไบเดนเนี่ยเขาจะจัดเก็บภาษีไปทำอะไรเนาะเขาก็จะจัดเก็บภาษีนะคะไปช่วยนะคะในการเดินหน้าแผนฟื้นฟูฟื้นฟูเศรษฐกิจสหรัฐระยะยาวนะคะในส่วนของ American Families Plan นะคะซึ่งจะเป็นมาตรการให้ความช่วยเหลือด้านเครดิตภาษีวงเงินสูงถึง หนึ่งจุดแปด ล้านล้านดอลลาร์แล้วก็มาตรการเร่งด่วนอื่นๆด้วยนะคะโอเคอันนี้เป็นแบบปัจจัยบวกทองเนาะอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ไบเดนเขามีการพูดแบบชัดเจนเลยไบเดนมีการประกาศนะคะเกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศเนาะ หลักๆเลยที่ไฮไลท์หน้าข่าวเนี่ยก็จะเขียนว่าไบเดนเผยว่าสหรัฐยังตรึงกำลังทหารในอินโดแปซิฟิกค่ะ ก็ยังคงมีความเรียกได้ว่า ไบเดนเนี่ยเขาพูดนะว่าที่เขาตรึงกำลังทหารไว้เนี่ยไม่ใช่เพื่อสร้างความขัดแย้งแต่ว่าป้องกันความขัดแย้งค่ะหลังจากที่จีนพยายามแผ่ขยายอิทธิพลมายังเขตแดนซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญดังกล่าวนะคะ ไบเดนเนี่ยพูดกับ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะคือเขาพูดเองว่าผมเนี่ยบอกกับประธานาธิบดีสีนะว่าเราจะตรึงกำลังทหารในอินโดแปซิฟิกเช่นเดียวกับที่เราทำร่วมกับองค์การนาโต้นะคะในยุโรป นี่ไม่ใช่เพื่อเริ่มต้นความขัดแย้งแต่เพื่อป้องกันความขัดแย้งนะคะโดยไบเดนก็กล่าวด้วยว่าเราน้อมรับการแข่งขันแต่เราไม่ได้ต้องการสร้างความขัดแย้งกับจีน เออแต่ว่าการตรึงแบบนี้เนี่ยก็สะท้อนว่าเอ๊ะความขัดแย้งระหว่างประธานาธิบดีเอ่อความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยไม่ได้เบาบางลงไปเลยนะยังตรึงทหารนะคะแล้วก็ ไบเดนเนี่ยพูดชัดเจนเลยว่า ผมจะปกป้องผลประโยชน์ของชาวอเมริกันทั้งหมดนะคะสหรัฐจะยืนหยัดต่อสู้กับการค้าที่ไม่เป็นธรรมซึ่งเป็นการเอาเปรียบแรงงานและอุตสาหกรรมของสหรัฐนะคะอาทิการอุดหนุนรัฐวิสาหกิจและการขโมยเทคโนโลยีและทรัพย์สินทางปัญญานะคะอันนี้เขาก็ระบุถึงจีนอย่างชัดเจนเนาะว่าไม่ชอบนะไม่พอใจนะคะที่จีนแบบมีการ พัฒนาเทคโนโลยีนะคะแล้วก็มีการแบบเรียกได้ว่า ขโมยทรัพย์สินทางปัญญาของสหรัฐนั่นเองนะคะอันนี้สะท้อนความขัดแย้งเนาะเป็นปัจจัยหนุนทองคำนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะก็จะมีการเปิดเผยตัวเลขเนาะวันนี้จะมีตัว Advanced จี ดี พี นะคะที่ต้องจับตาในช่วงทุ่มครึ่งค่ะ Forecast ไว้ที่ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะคาดการณ์ไว้ค่อนข้างดีเลยจากครั้งก่อนอยู่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะออกมาบวกหรือว่าลบกับทองนะคะ YLG ก็จะมีการประกาศให้ด้วยในช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะคะไม่เพียง จี ดี พี เท่านั้นก็จะมีตัวจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ก็คือคนตกงานเนี่ยแหละค่ะปามองว่าตัวนี้ก็สำคัญนะเพราะว่า เรื่องของการจ้างงานเนี่ยค่ะก็เป็นเป้าหมายของเฟดนะคะถ้าการจ้างงานคนตกงานน้อยๆต่อเนื่องเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสัญญาณที่อนาคตเนี่ยยังไง คิว อี tapering มาแน่ยังไงการขึ้นดอกเบี้ยมาแน่นะคะอาจจะเป็นในช่วงของปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้าเนาะแต่ว่ายังไงซาเฟดก็บอกว่าเขาต้องรอดูค่ะรอดูสัญญาณว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะแข็งแกร่งไปอีกยาวนานแค่ไหนยั่งยืนหรือเปล่าถ้ายั่งยืนเนี่ยโอกาสในการกลับมาดำเนินนโยบายปกติก็ยังคงมีนะคะแต่กลับกันคือถ้าถ้ามันพลิกล็อกนะคือตัวเลขเนี่ยถ้าดู forecast ค่ะ forecast ไว้ดีใช่ไหมคะ forecast ไว้ดีแต่ถ้าตัวเลขออกมาไม่ดีล่ะถ้าตัวเลขออกมาแย่ปามองว่าจะเอฟเฟกกับทองในแง่ของจะ บวกทองนะคะจะทำให้ทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นได้ถ้าตัวเลขด้านออกมาไม่ดีนะนะคะ โอเค อันนี้ในแง่ของตัวเลขที่จะเกิดขึ้นวันนี้ต้องจับตาเลยห้ามพลาดเลยนะคะ จี ดี พี Jobless Claim นะคะรวมถึงยอดทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขายน่าจะเหวี่ยงได้ต่อเนาะในคืนวันนี้นะคะรอลุ้นกันค่ะแล้วต่อมาเนี่ยค่ะเป็นปัจจัยทางด้านเทคนิคค่ะ โอเคมาคุยกันเรื่องเทคนิคดีกว่า มาดูกราฟนะคะถ้าเท่าที่ดูเนี่ยอันนี้เป็นกราฟระยะยาวนะคะก็จะเป็นกราฟราย daily เนาะมีการลากลากเส้นเป็น channel ค่ะจะเห็นได้ว่าระยะกลางเนี่ยทองคำยังคง sideway down อยู่แม้ว่าระยะสั้นจะดีดขึ้นแต่ว่าที่ดีดขึ้นมาเนี่ยค่ะยังไม่ทะลุ high ของเดือนนี้ที่ทำไว้นะคะ high ของเดือนนี้อยู่แถวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะล่าสุดยังขึ้นไปไม่ถึงแล้วก็ยังไม่เบรกแนวต้านด้านบนด้วยนะคะยังติดกรอบอยู่เลยแต่ระยะสั้นเนี่ยเป็น sideway up แล้วนะคะ สิ่งที่ปาอยากให้ดูเนี่ยตอนนี้คือมันมีเส้นหนึ่งค่ะเรียกได้ว่าเส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งร้อยวันจะเป็นเส้นนี้เลยนะคะทองคำเนี่ยตอนนี้เขาวิ่งมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นละ ล่าสุดยืนแถวแถว เอ็ม เอ สิบ วันค่ะ ยืนแถวๆ เอ็ม เอ สิบ สะท้อนว่าอะไรมุมมองระยะสั้นเริ่มดีแล้วนะถ้ายังยืนเหนือ เอ็ม เอ สิบ วันได้ต่อเนื่องเนี่ยบ่งชี้ว่าระยะสั้นมุมมองเริ่มเป็นบวกมากขึ้นค่ะแต่ว่า ตอนนี้ทองคำเขาก็ยังติดนะคะเส้นเส้นค่าเฉลี่ยร้อยวัน จะอยู่แถวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะคะเรามาลุ้นกันค่ะถ้าทองคำเขายังยืนรักษาระดับไว้ได้อยู่เนี่ยอาจจะไป test แถวแถว high เดิมแล้วก็ไป test เส้นค่าเฉลี่ยร้อยวันที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ก็เป็นได้นะคะโดยราคาเนี่ยไม่ควรจะทำ low ใหม่แล้วนะคะไม่ควรทำ low ใหม่ต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดหกสอง ถ้าจะขึ้นต่อไปนะคะก็ไปลุ้นว่าโอกาสในการ test ด้านบนก็ยังมีเนาะ เพราะปัจจัยบวกก็กลับเข้ามาแล้วนะคะ โอเคอันนี้คือกราฟระยะยาวนะคะถ้าเท่าที่ดู มาดูกราฟระยะสั้นบ้างนะคะ กราฟระยะสั้นเนี่ยอันนี้เป็นกราฟรายสี่ชั่วโมงนะคะ จะเห็นได้ว่าทองคำค่ะเขามีลักษณะของการเคลื่อนไหวแบบ sideway up นะคะ ช่วงก่อนหน้าเนี่ยทองคำเขามีการทิ้งตัวลงมาเนาะมีการพักตัวลงมาค่ะ แล้วก็มาทำ low ของเมื่อวานเนี่ยไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง นะคะ แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าเริ่มผ่านแล้วผ่านแนวต้านระยะสั้นนะคะที่เรามองไว้ผ่านแถวๆหนึ่งเจ็ดแปดห้าขึ้นมาได้นะคะ มีการทำ higher high ในช่วงสั้นๆ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็เริ่มมาติดกรอบด้านบนด้านนี้แล้วนะ ถ้าเราลากมาเป็น channel ค่ะ ก็จะได้แถวแถวโซนด้านบนแถวๆนี้ค่ะ แถวแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ต้นๆเนาะ ราคาเขายังคงมีการติดแนวต้านนะคะ แต่ว่าพอขึ้นมาปุ๊บย่อลงมาเนี่ยก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ เรียกได้ว่าชะลอความร้อนแรงลงบ้างเนาะ ระยะสั้นเนี่ยก็รออมีการลงลงมาแถวแถวหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกนะคะ ตรงนี้ย่อลงมาหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกนะคะ แล้วก็ดีดกลับขึ้นมาแถวหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าอ่าทีนี้ ราคาทองคำนะคะเขายังมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นได้นะคะ ถ้าทองคำเนี่ยไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ลงไปแล้วนะคะ ถ้าใครซื้อมาเนี่ยเมื่อวานเราแนะนำเนาะการเข้าซื้อเนี่ยรอให้ทองคำเขามีการย่อตัวลงมา แต่ไม่ควรหลุดแนวรับนะ แนวรับที่เราให้ไว้นะคะ จะอยู่แถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า นะคะ เมื่อวานเนี่ยย่อมาแถวๆหนึ่งเจ็ดหกสอง เท่านั้นเองนะคะ ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันที่ว่าการพักฐานเนี่ยอาจจะจบไปแล้ว แล้วก็เตรียมดีดขึ้นต่อ กรณีนี้เนี่ยราคาไม่ควรทำโลใหม่แล้วนะคะ ถ้าราคาไม่ทำโลใหม่ย่อลงมาเนี่ยใช้โอกาสนี้ในการซื้อคืนเพื่อปิดสถานะขายนะเพื่อลดความเสี่ยง แล้วใครที่เข้าซื้อเนี่ยจะเข้าซื้อก็ได้เช่นกัน แต่นะคะต้อง stop loss นะสำหรับคนที่เข้าซื้อนะคะ ต้อง stop ทันทีประมองว่า หนึ่งเจ็ดหกสอง ถ้าหลุดทำ low ใหม่ stop ออกไปก่อนเลยค่ะ เพื่อรอดูการตั้งฐานด้านล่าง แต่กรณีที่ไม่หลุด หนึ่งเจ็ดหกสอง เนี่ยแปลว่ามุมมองระยะในระยะสั้นเป็นบวกมากขึ้นนะคะ มีโอกาสลุ้นนะคะ ไปทำกำไรได้แถวๆแนวต้านด้านบน แนวต้านที่ YLG ให้ไว้นะคะ จะอยู่โซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ยเป็น high ของเดือนเมษายนนะคะ เป็น high ที่ทำไว้เลยยอดนี้นะคะ แล้วก็ หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า เป็นเส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย วันนะคะ จะตรงกับทองคำไทยที่ สองหมื่นหกพันหกร้อย บาทนะคะ ถ้าขึ้นไปเนี่ยใครใครขายก็ขายได้ค่ะ ถ้ากรณีถ้าซื้อมานะมีกำไรแล้วนะคะ พิจารณาอาจจะขายบางส่วนนะคะ ถ้าไม่ผ่านโซนนี้นะคะ แต่กรณีว่าถ้าผ่าน หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ไปได้เนี่ย สามารถแบ่งบางส่วนไว้ลุ้นต่อได้เช่นกันค่ะ การลุ้นขึ้นต่อเนี่ยก็จะมีเป้าหมายถัดไปนะคะ เป็นเป้าหมายแถวๆ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด ค่ะ เป็นเป้าหมายทาง Fibo Extension นะคะ ซึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด เนี่ยจะตรงกับ ราคาทองคำในประเทศที่ สองหมื่นหกพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะแล้วก็แนวต้านถัดไปจะอยู่แถว หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก หนึ่งพันแปดร้อยสิบหก เป็น high เดือนกุมภา แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นแนวทาง Fibo Extension เช่นกันนะคะจะตรงกับใกล้ๆ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทถึง สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะโอเคก็ยังมีลุ้นขึ้นต่อได้แต่ว่าการย่อเนี่ยไม่ควรหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดหกสอง ลงมาแล้วนะนะคะจริงๆถ้าจะรักษาโมเมนตัมในเชิงบวกเนี่ยปามองว่าย่อไม่ควรหลุดไม่ควรหลุดแถวแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ ให้สุดเลยเนี่ยไม่ควรหลุดตรงนี้เนาะเพราะว่าจะเป็นเรียกได้ว่า เป็นกรอบ sideway up ตรงนี้ค่ะ ไม่ควรหลุดแถวๆนี้นะคะเป็น Fibo retracement ที่วัดลงมาด้วยเนาะวัดจาก high หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด นะคะลงมาที่ หนึ่งเจ็ดหกสอง เนี่ยจะได้เป็น Fibo retracement ที่ ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ควรหลุด หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะเป็นแนวรับระยะสั้นยังไงซะย่อลงมานะไม่หลุดแถวๆนี้นะคะก็เข้าซื้อได้เช่นกันค่ะแถวๆ สองหมื่นหกพันสองร้อย บาท สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาทก็น่าเข้าซื้อเช่นกันนะคะตัดขาดทุนทันทีหากหลุด สองหมื่นหกพัน บาทนะคะ โอเคอันนี้ในแง่ของปัจจัยทางเทคนิคค่ะมีคำถามสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะไม่มีเนาะค่าเงินบาทไม่เป็นใจเลยใช่ค่ะค่าเงินบาทเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งนะคะเพราะว่าดอลลาร์อ่อนมากถ้าดูตอนนี้เนี่ยบาทนะคะอยู่แถวแถว สามสิบเอ็ดจุดสองสาม ค่ะ ก็อาจจะทำให้ทองคำในประเทศเนี่ย มีการ มีการปรับตัวสูงขึ้นไม่มากนักปรับตัวขึ้นไม่เท่าทองคำโลกนะคะ เดี๋ยวมาดูแนวรับของค่าเงินบาทบ้างดีกว่านะคะ ค่าเงินบาทเนี่ย เบื้องต้นนะคะมีแนวรับแถวแถว สามสิบเอ็ดค่ะประมาณสักสามสิบเอ็ดถ้วนๆเลยนะคะเพราะว่ามองว่าดอลลาร์น่าจะอ่อนได้อีก พอมองว่าเงินบาทเนี่ยมีแนวรับแถวๆ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะคะจนถึง สามสิบเอ็ด ถ้วนๆนะคะถ้ายังยืนโซนนี้ได้โอกาสกลับมาอ่อนยังมีค่ะอาจจะเรียกได้ว่าเนี่ยค่ะอาจจะแกว่งตัวในกรอบนะคะสามสิบเอ็ดนะคะถึงแถวๆ สามสิบเอ็ดจุดหก นะคะอันนี้เป็นกรอบของค่าเงินบาท ก็อาจจะทำให้คนเล่นขายเนี่ยก็ยัง ไม่น่ากังวลมากนักนะคะเพราะว่าเล่นขายได้เหมือนกันเนาะสำหรับราคาทองคำในประเทศเล่นได้ทั้งสองฝั่งค่ะแต่ว่าต้องมี stop loss มีวินัยในตัวเองนะคะถ้าใครเล่นขายเนี่ยก็ต้องรีบปิดนะสำหรับทองคำในประเทศนะคะต้องรีบซื้อคืนถ้าย่อลงมาไม่หลุดแนวรับหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เป็นแนวรับระยะสั้นย่อไม่หลุดมีกำไรแล้วก็หนีค่ะจังหวะนี้ต้องเล่นลักษณะของ swing trade นะคะ ได้กำไรฝั่งไหนก็หนีก่อนเพื่อลดความเสี่ยงนะคะแต่ว่าปามองเรื่อง Gold Spot เนี่ยยังคงเป็น sideway up มากกว่าเล่นฝั่งซื้อยังได้เปรียบมากกว่าฝั่งขายนะคะสำหรับตัวราคาทองคำในประเทศนะคะแล้วก็ Gold Spot ด้วยปามองว่ามีโอกาสขึ้นมากกว่าเนาะนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปเท่านี้นะคะ แล้วก็ภาคค่ำเนี่ยมาพบกับพี่เบนเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวขอฝากโปรโมชั่นด้วยนะคะ โปรโมชั่นจาก YLG ค่ะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ ใครสนใจเทรดทองนะคะกับ YLG แนะนำให้เปิดพอร์ตกับ YLG นะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ โปรโมชั่น โอเค นะคะใครสนใจเปิดพอร์ตกับ YLG Bullion นะคะ มาเปิดพอร์ตกันได้ค่ะ วางเงินประกันนะคะ ห้าหมื่น บาท ซื้อขายทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า ได้ หกสิบ บาทนะคะ ทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ได้ หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ ใครสนใจ add ไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ ไลน์ at YLG Bullion นะคะ เรามีโปรโมชั่น เทรดในตลาด ที เฟกซ์ กับ YLG Futures ด้วยนะคะ ใครสนใจเปิดพอร์ตก็ ยิง คิว อาร์ Code มาที่หน้าจอได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาที่ YLG Futures ได้ค่ะ โทรเข้ามาก็ได้นะคะ ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด เก้า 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 ต่อ สี่หนึ่งสามสี่ นะคะ เรามีโปรโมชั่น ดีๆมากมายนะคะ สามารถพิมพ์หรือว่าถามเจ้าหน้าที่การตลาดได้นะคะ พิมพ์เข้ามาใน inbox ก็ได้ หรือว่าจะพิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์ในไลฟ์นี้ก็ได้นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับหาท่านค่ะ ใครสนใจเลือกหาทองคำแท่งเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็มีคอลเลกชันทองคำแท่งจากครูโตค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ หรือว่าใครจะหาเป็นการ์ดทองคำค่ะ แล้วก็มีทองคำนะคะ เป็นการ์ดทองชิ้นเล็กๆเนาะ สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ไลน์ at YLG Precious นะคะ ยิง คิว อาร์ Code มาที่หน้าจอก็ได้นะคะ สั่งซื้อง่ายมากเลยทางออนไลน์ ช่วงนี้ก็เว้นระยะห่างทางสังคม สั่งออนไลน์กันแล้วกันนะคะ แล้วก็มาเทรดทองคำค่ะ ใคร work from home อยู่บ้านนะคะ มาเทรดทองมาดูไลฟ์ของ YLG นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน YLG ทุกท่านด้วยนะคะ ภาคค่ำเนี่ยมาพบกับพี่เบนเช่นเคยนะคะ สุดท้ายนี้บักก็ขอจบไปเท่านี้นะคะสำหรับไลฟ์ภาคบ่ายค่ะ สวัสดีค่ะ